พบกันเช่นเคยนะคะ ท่ามกลางสายฝนนะคะ วันนี้เมนูทำบุญของแม่อ้อยก็คือ ผัดฉ่าปลาเก๋านะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลาเก๋านะคะ อันนี้แม่อ้อยนำไปทอดเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้พริกกระเทียมนะคะ กระเทียมจีน2หัวใหญ่ พริก 25 เม็ดค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกไทยใบมะกรูดฉีก กระชายนะคะ มีแบบทั้งหั่นนะคะ ตัวที่เป็นรากแม่อ้อยก็จะหั่น ส่วนหัวแม่อ้อยจะนำมาโขลกนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกะเพราค่ะ พวกผักสมุนไพรนี้จะเป็นปลูกที่บ้านเองนะคะ ปลอดสารนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ ตัวปลาเก๋านี้นะคะ คือความคาวเขาจะเยอะนะคะปลาเก๋า เราต้องล้างทำความสะอาดแบบขอดเกล็ดเกลี้ยงๆแล้วก็ล้าง แม่อ้อยใช้น้ำแม่อ้อยล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำหมักนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ ล้างด้วย แป้งมันก็ได้ค่ะ หรือว่า ไม่มีน้ำหมักก็ล้างด้วยเกลือ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแล้วค่ะน้อยจะนำตัวกระชายลงไปเลยนะคะ อันนี้จะจัดเครื่องแบบแน่นมากเลยค่ะ แล้วเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูโปรดของคุณยายด้วยนะคะ คุณยายชอบกินค่ะผัดฉ่า ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ น้ำมันหอย3ช้อนนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรส2ช้อนค่ะ เสร็จนะคะ เพิ่มความแซ่บนัวด้วยตรงนี้ค่ะผงปรุงรสปลายช้อนค่ะ เมนูต้านโควิดนะคะวันนี้ พืชสมุนไพรเราก็ปลูกเองทั้งนั้นเลยค่ะ เสร็จนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ พริกไทยแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ใบกะเพรานะคะ จัดกันมาเป็นสวนเช่นเคยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เครื่องแน่นๆอุดมด้วยสมุนไพรนะคะ รสชาติจัดจ้านค่ะ รับรองปลาไม่คาวแน่นอนค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าว แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ